แต่งงานมาแล้ว 2 ครั้ง ย้อนอดีตคนรัก 11 คน เปิดบ้านเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ ทุ่มปิดเกาะเข้าวิวาห์จนมีทายาทให้ 1 คน เราไปดูกันดีกว่าว่าอดีตชายหนุ่มทั้ง 11 ของเธอมีใครกันบ้าง เคยคบหากับหนุ่มแพท พัสสน ที่ตอนนั้นเรียกว่าเป็นพระเอกหนุ่มสุดฮอตของวงการ แต่คบได้ไม่นานก็เลิกรากันไป เพราะเจอใบแดงจากคุณแม่ของฝ่ายหญิง พบรักใหม่กับไฮโซหนุ่มบัตละวัน ซึ่งงานนี้คบกันนานถึง 7 ปีก่อนที่จะเลิกกัน เจนนี่ไม่ได้เปิดตัวว่าคบกับใครแต่กลับได้ฉายาจอมฉกมาครอบครอง เพราะตอนนั้นมีข่าวว่าเจนนี่สนิทกับบอยพานุศักดิ์คู่มั่นสาวผิงพิมพาพร เช้าต่อเพราะมีข่าวออกมาว่าเจนนี่ไปซีกับหมูตั้ง หม่อมหลวงอรรถดิต ที่ตอนนั้นคบอยู่กับสาวแอริน จนทั้งคู่เลิกลากัน เจนนี่ก็ต้องมาเผชิญความช้ำอีกครั้ง เพราะครั้งนี้สาวเจนนี่ได้พบรักใหม่กับพ่อไม้ไฮโซเนื้อหอม กบกิจ ทายาท KPN ฝ่ายชายที่ปิดปากและไม่เปิดเผยความสัมพันธ์กับสาวเจนนี่ หลังจากนั้นสาวเจนนี่เล่นละครคู่กับหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิ ตอนนั้นจะเรียกได้ว่าเป็นคู่จิ้นเลยทีเดียว กำลังเริ่มก่อตัวและพัฒนากลายเป็นคู่จริง หนุ่มฟิล์มก็เจอข่าวฉาวแอนนี่บรูคเข้าไป รักครั้งนี้สาวเจนนี่เปิดตัวโชว์ภาพสวีทหวานหยด จนถึงขั้นจ่อคิวจะประกาศสละโสดอยู่แล้ว แต่อยู่ๆเหมือนฟ้าผ่าเปี้ยงกลางหัวใจ เมื่อฝ่ายชายหายหน้าไร้การติดต่อกับสาวเจนนี่เป็นเวลาถึง 3 เดือน ช้ำรักจากไฮโซตั้มมาไม่นาน เจนนี่ก็เปิดฉากรักใหม่กับหนุ่มบอยพลาวุฒิ ทายาทห้างแพลทินัม เจนนี่ได้ประกาศจดทะเบียนกับเอชนสวัสดิ์ แม้จะไร้งานฉลองสมรส แต่ความหวานของทั้งคู่ก็ไม่แพ้คู่แต่งงานใหม่เลยทีเดียว น่าเสียดายที่ใช้ชื่อมาดามเจนนี่ได้แค่เกือบปี นางเอกสาวของเราก็เป็นข่าวฉาวสนั่นวงการอีกครั้ง ด้วยการเซ็นใบหย่า พร้อมประกาศอิสรภาพความโสดอีกครั้ง รักผู้บริหารหน้าหล่อ กึ้งเฉลิมชัย ที่งานนี้ช่วงแรกแม้ไม่ค่อยหวานออกสื่อและไม่เปิดตัวเท่าไหร่ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่น่าจะจบลง สาวเจนนี่ดูจะสนิทกับหนุ่มท็อปณัฐเศรษฐ์ แถมคุณแม่ของหนุ่มท็อปก็ปลื้มเจนนี่ออกหน้าออกตานั้น เจนนี่ลั่นชัดๆเป็นเพื่อนกันมานาน และคงเป็นได้แค่เพื่อน และสุดท้ายสาวเจนนี่เข้าพิธีสมรสกับมิกกี้นนท์อลภาส เป็นพิธีมั่น จดทะเบียน และรดน้ำสัง แต่งงาน ปิดก่อจัดปาร์ตี้ครั้งนี้ต้องควักเงินไม่ต่ำกว่า 1.5 ล้าน เป็นค่าที่พัก ยังไม่นับรวมค่าใช้จ่ายในการจัดงานอื่นๆ และมีทายาทมาเป็นลูกสาวน่ารักน่ารัก